รายการดีต่อใจพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกการพูดคุย วันนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องราวที่ทางบ้านส่งเข้ามาปรึกษากันครับ คือเรื่องของความสัมพันธ์ toxic ที่เกิดขึ้นในครอบครัว
อย่างคุณแม่เงี้ยเราปล่อยมือเขาให้เขาได้ไปใช้ในชีวิต อย่างที่เขาอยากทำจริงๆแล้วถ้าวันหนึ่งร่างกายเขาสุขภาพเขาไม่ไหวแล้วเขาจะเป็นยังไงมิ้นก็จะมีผู้ใหญ่รอบข้างเขาก็จะบอกว่าไม่ดีนะลูกมันเนรคุณนะ คือมิ้นเคยโดนขนาดแบบว่านั่งอยู่ด้วยกันไปเยี่ยมญาติญาติผู้ชายถามว่าหาดีกว่านี้ไม่ได้แล้วหรอ
โอ้
อืม
ถ้าอย่างนี้คุณหมอมีอะไรที่จะทำให้คุณมิ้นรู้สึกดีขึ้นในตัวเองมากกว่านี้มีมีคำแนะนำอะไรไหม
อืม ค่ะ ในทุกๆเช้าตื่นมาอยากให้คุณมิ้นส่องกระจก แล้วบอกคนในกระจกว่า โอ้ ขอบคุณมากเลยนะ ที่ผ่านมาได้สู้มาได้ขนาดนี้ ขอโทษ ขอโทษนะที่ผ่านมาถ้าเกิดเราจะไม่ได้ดูแลเธอ หรือเราเอาเปรียบเธอ แล้วก็เรารักเธอนะ
หากมีโอกาสวันหนึ่งมิ้นอยากมาแชร์เรื่องราวของมิ้นให้หลายๆคนได้รู้อย่างมิ้นเองที่กินยารักษาตัวเองอยู่ พวกเราไม่ได้อ่อนแอค่ะคำพูดของคุณหมอจะทำให้มิ้นอะเข้มแข็งมากขึ้นไปอีกค่ะ
ไปมองดูฟ้ากว้างไกล ที่ฝันอาจได้เป็นจริง มีดาวมากมาย ที่ช่วยส่องแสงนำใจ